สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้หอมแปลงนี้ก็ถึงเวลากำหนด ถอนแล้ว เราก็จะมาดูวิธีการถอนแล้วก็ผลผลิตปีนี้ จะ จักจักไรลุง
ไร่กว่า
โอ้หัวงามเนาะ
เออเอองามอยู่
ปีนี้ดีใจน้ำเด้อ
ประมาณวางประมาณวางสิบตันเวลาไร่กว่าเออ
ป้าน
เออ
อันนี้เขาเขามาเอาโซนนี่ขายบ่
เออ สดแปดบาทขายแล้ว
ขายแล้ว
เออแปดบาทเออแต่เขาแค่เอง
พาด โอ้ยสุดยอดสุดยอดแปดบาทเลย
เออนั่นละ นี่ เออขายสุดละแปดบาทแหละเออ
โอ้ยดีแล้ว
แต่ว่าราคาสุดได้นี่
ค่ะ
เออราคาสุด
ค่ะ
<laughs> เออไล่
ไปเบิงเด้อไปเบิงซองข่อยเด้อแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินค่ะขอบคุณเด้อลุงเดี๋ยวสิทายต่อ
เออไป ไล่ เออไล่พูดเด้อเออเออมาดิเออไล่พูดเลย
ค่ะ จ้า ปาดเราได้ได้ขายแล้วเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะเบิ่งเด้อ ห่อขาว ห่อขาวเล่า จ้า บ่ยากบ่ยาก นี่ก็ยังแอวอยู่อยากมากู้โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นดอกลูกวะ เดี๋ยวให้เพิ่นขนขึ้นรถพามายองซอยเพิ่น โอ้ย สวยสวย ว่า
มาทายเอาเจจิ้มกับเจอ้อย
เข้ากล้องเบิดทุกคนได้นี่ลงซองเด้อ
ไง
ค่ะ ค่ะโอ้ยจะเป็นเพิ่นขากเนาะปีนี้ดีใจน้ำหลายๆเด้อค่ะ เด้
เปิดไปมื้อนั้นคือบ่เห็นว่ะ
อ
โอ้ยเศร้าเศร้าสวนกับจังหิวะครับ
เอา เจ้าเก็บหอมอยู่เดี๋ยวค่อยเปิดให้เจ้าเบิ่ง
ก็นั่นแหล้วก็บอกไปเปิดยามแลงไงไปเปิดหาเบิ่ง
ข่อยกำลังลงว่าเมื่อก่อนมันแต่มันมีหลายคลิปหลายอ่ะค่ะไปเบิ่งเด้อ เจ้าเป็นดาราข่อยใด
เออ
อ่า มื้อนั้นเพิ่นมาเก็บหอม
สัมภาษณ์เจ้าว่า
ค่ะแม่นสัมภาษณ์แล้วเบิดแล้ว
เอาไปมาใส่ไปมาไอ้ว่าแต่
บ่ฮู้จักกัน
อาจารย์บ้านอื่นเอาดอกหอมมากินอาจารย์
ค่ะ
แม่นอยู่บ่ย่างคือกันว่ะ
โอ้จะแม่นหัวหัวหอมงามเบิ่งแหมท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะ แดงจ้อน
โอ้โหเด้อ
ค่ะ แล้วว่าดีจะ วิธีการถอนหอมนะคะภาคอื่นเขาไม่มีหอมเขาก็จะดูช่องของเราอ่ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่เพิ่นเพิ่นโลเอาคือหญ้าเนาะลุง ถอนถอน
ผู้ผู้ชายแหมน้องนี่ตัวกัน
อ๋อโธ ในความชำนาญช่ำชอง ปะโถ
นี่ตัวบักอีหยังคือมัน
ค่ะ พอได้กำหนึ่งก็จัดเลยแม่นบ่คะมัดเลย
น้องบักตัวนั่นแหมคือบักหยังคือมัน เออบักก้อย เออ เป็นไหนก้อยอะไรกูจำมึงผ่านทางเสียงเลยก็แค่จ้าถือมือดูจะพอ
อืม <laughs> โอ๊ย
เออใครว่ามันเป็นทางเสียงไง
กูวันอีหยังกูอึงสิเขาเบิ่ง YouTube
แม่ใหญ่อึ่งพาเพลินส่งข่อยเอง
ใหญ่มาเพิ่นโอ้ย
ค่ะ แม่ใหญ่อึ่งพาเพลิน
บ่เห็นออกมา
จ้า
บ่เห็นนะ แต่แม่นแล้วอันนี้
อันกำลังกำลังเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเดี๋ยวทายแล้วกันอย่าท่านเบาพื้นได้มันเข่าเวิด <laughs> อิ๊ว เว้า เว้าพื้นเข่าเวิดได้ดิ
โอ้ดิ
อ่ะ
อยู่หักเอิ้น
แม่ใหญ่อึ่งพาเพลินหัวเตอหัวเตินค่ะนี่ล่ะวิถีชีวิตของเฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะเฮาเคยเฮ็ดเนาะฟาดหัวเนี่ย
จ้า
มันเขาสัมผัสได้แล้วเอ้ย
พี่น้องเอ้ยค่ะ
คนโตในหัวเนาะ
ค่ะหัวใหญ่แห้งของปลาไม้อันขายหรอบ่คะ
ย่างจ้ามื้ออื่น
อ๋อเอาลงเลยแม่นบ่เท่าไหร่โอ้เขาเอา
อยู่หัน
อืม
โสดคือกันบ่
โตด
ก็คิดวางสาระ
สุดยอดเอาเลยค่ะ เอาเลย
อืม
กำลังได้ค่ะ
อืม
อุ้ย
รอดรอดน้ำบักจ้ามาเด้อมื้อ
สวย ค่ะค่ะโอเคโอ้ยเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
รอมายามต้องกินข้าวอะไร
ค่ะตอนที่ข่าวกับสิมาทาย
แล้ว
ค่ะอุ้ยหัวเด้อค่ะท่านผู้ชมคะดูหัวหัวหอมนะคะหัวหอมศรีสะเกษนะคะ อันบัดย่างตำบลเมืองแคนอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษแม่ใหญ่อึงพาเพลินค่ะ
เดี๋ยวว่าไม่ใหญ่
อย่าลืมแมน YouTube กดติดตามนำแนเด้อโอ้ย ผมหงอกแกได้สิเบิดหัวแล้วลุง ข้าวกล้องเบิร์ดค่ะ ค่ะหัวใหญ่ใส่ได้เลยค่ะหากงามค่ะ รากสวย บอบอบอ เออ
แก้โควิดแก้พริกหัวหอม
ได้ได้ได้
ดอกผักจั่งซี้แก้โควิดเลยค่ะ กินลงไป
ป้องกันเนาะค่ะเนาะป้องกัน
หายเลย ค่ะป้องกันบ่แม่น
อ่าป้องกัน
บ่แม่นบ่แม่นหายขาดเลยแหมเพิ่นว่าป้องกัน
อืมบ่แม่นหายขาดเลยเด้ ป้องกันเชื้ออ่ามันมันแรงมามันอาจจะอ่อนเนาะค่ะบ่เป็นหยังของเฮาของแท้เนาะพาดหัวนี่แม่ป่ะเออ
จ้า ค่ะมึงเนี่ยนะอุ้ยค่ะมึงนี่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 ค่ะซุ่มซุ่มค่ะซุ่ม
พาจัก เงานี่แม่เออ อ่ะซูมซูมก่อนค่ะซูม
ซุ่มซุ่ม
โอ
นี่ตูน้งูดอยู่น่ะ
โห
เออ
อ่ะถอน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 ป่ะ
ถ้าเป็นแม่ยิ่งกับสะโพกผายเถอะนี่
ป้า ดค่ะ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 ของแท้
อ่าผายเอวกิ่วของรองเลยนี่
ค่ะทอไข่ไก่ไข่ไก่ยังว่าน้อง
จ้า จ้า
ค่ะโอ้ยค่ะ
ถ้าเป็นแม่ยิ่งก็ยี่สิบสี่สามสิบ
ค่ะ พูดเห็นบ่ล่ะ
สามสิบหก
ก้อหนึ่งหาหาหัวก็มีเนาะป่าเนาะ
ค่ะค่ะ
หกหัวก็มีโอ้โห
แต่ส่วนมากสี่สี่สาม
อ๋อสี่สามนี่สิใหญ่เต็มทีค่ะ
ค่ะ นี่จังสี่ก็นี่บ่ค่อยมีเลยมึงนี่งามเด้อนี่
ค่ะ อ๋องามแฮง
อ่า
ค่ะงามแฮง
ถ่ายภาพหอดพุ่นละบาท
ค่ะ โอ้ยจะยาไม่ข่อยได้ข่อยข่อยเจ็บคออ่าข่อยไปกินขนมหวานข่อยอ้วนแห้งเห็นปะข่อยข่อยว่าสิไปหาอันน้ำขวดให้เจ้าอยู่สากรมีแต่ขวดน้อยๆเป็นแม่นเนาะดีใจน้ำเรานี่แม่คักค่ะอ่าสีใดเนาะค่ะเนาะป้องกันค่ะ
ค่ะจ้ะ ป้องกันเว้าผิด
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ
ป้องกัน อืม ป้องกันได้
ป้องกันบ่บ่มีค่ะโอ้ยอิจฉาเพิ่นเนาะเบิ่งแหม่ของป้าลาตี้ขึ้นมือใดคะ
โอ้ย
ใกล้แล้วบ่
มีแต่ใบแม่จ๋ามีแต่ใบมันงามแห้งอืม
โอ้เอาลงเอาลง ค่ะเอาลงหัวเอา
ค่ะน้องใหม่เฮ็ดบ่อันนั้นแต่ขอแต่ย่านแต่ผาบ่งามเลยงามเลยซ้ำ
ค่ะบ่เป็นหยังมือใหม่หัดขับ ค่ะ โอ้ค่ะค่ะบ่เป็นหยังปะโถ <laughs> หนักเทิงหัวหนักเทิงใบเนาะค่ะอืมของแท้ของแท้ของแท้เด้อค่ะเด้อมาเบิ่งเด้อหอมอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเด้อ
เอออันต้อนอันต้อนแม่ใหญ่อึ่งเด้อ
จะแมนอ่อนซ่อน <laughs> อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ท่านรองเป็นยังไงของท่านรอง ท่านรอง
ครับนะครับ
หัวใหญ่ไหมคะ
นี่ครับผม
อันนี้รองผู้รองผู้อำนวยการนะรองผู้บริหารนะคะ องค์กร
นั่นนั่น
องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองแคนของเรา
ไปขายอยู่จีนนั่นของผมด้วย
งามอยู่แม่น้องของเจ้า
เออแม่นแล้วนะ
อ๋ออันนั้นของท่านขึ้นเมื่อไหร่
มันยังไม่ได้กู้ อีกวันที่ยี่สิบสามบ่
โอ้ยี่สิบสามยี่สิบสามวันเสาร์แม่นเนาะค่ะเนาะ เอาสิไปเบิ่งของท่านรองก่อน อ่า อันนี้ของอันท่านรองเด้อค่ะรองผู้บริหารนั่นองค์องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองแคนของเรา อ่าหัวใหญ่ของเราอยู่ตัวเนี่ยข้อบางใหญ่หนึ่งลุงลุง ข้อใหญ่อยู่เด้อของเรา เนาะ
นั่นก็ลูกลูกคนอีก โอ้บ่เห็นเขา
ไปเอาเรื่อง
คนเรียน
เออเออมันจะเข้ากองเฮาเออเอ้ยอันนี้อ้ายข่อยก็มาอันกูน้ำเขาเด้อค่ะ จะแม่นเราค่ะค่ะสวัสดีปีใหม่แม่น
ไอ้คำสอน เราขายเมื่อวาน
ฟาดของเจ้าได้เท่าไรอ้าย
แสน
บ่ถึงสิบสามตัน
ได้แสนสอง
ได้สิบสองตันกว่า
แสนเงินแสนเลย
เออสุดยอด
สุดยอด
ดีใจนำเด้ออ้ายเอ้ย รวยปีนี้ล่ะ สุดยอดสุดยอด
ราคาถือ
โอ้ยบอก
หอมราคาถือไงแต่แม่
ของแท้ที่นี่
โลยี่สิบเขาบอก
แต่คนละแสนสองแสนสามแสนไปเรื่อยๆสวนนี่แสนสวนนั่นแสน
แต่โลยี่สิบเขาบอกได้สามแสนหุ่น
ค่ะค่ะโอ้ย ค่ะสวัสดีค่ะเป็นเจ้าไดมวนบอกกูหอมค่ะ โอ้ยสุดยอดเลย ค่ะ
โอ้ยไปเรียนหนังสือหมู่เพิ่นเอิ้น
ค่ะ
อัน อัน จะเอิ้นกูซื่ออีหลีเอิ้นกูอึ่งเหือ
<laughs> บ่ให้เขาซื้อบ่ให้เขาเอิ้นวิไลวรรณให้เขาเอิ้นอึ่ง
เอิ้นกูอึ่งกับพ่อ
<laughs> แม่นเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ
เขาเรียนมาสอนให้ฟังข้าวน่ะ
อย่าลืมอย่าลืม ฝากอันซองแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินไว้นำกดติดตาม กดไลค์ให้แน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ค่ะปีนี้ก็เกษตรกรของเฮาก็ดีใจกันเบิดราคาได้ หัวได้หอมเฮ็ดง่ายอากาศดีเด้อค่ะเด้อ อากาศดีหอมก็มัก หอมกับหัวได้หัวใหญ่หัวแดง สุดยอดของลำโต เฮ็ดน้อยๆก็ได้เงินแสน เฮ็ดหลายก็บ่ต้องห่วงเลยค่ะปีนี้ ไปปลดหนี้ปลดสินกันทั่วหน้าละดีใจนำเด้อค่ะเด้อสุขุสุขคนขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ อย่าลืม กด ติดตามกดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็สิประกอบอาหารเนาะค่ะ ช่วงอันพักเที่ยงเฮา ให้อันพนักงานเพิ่นได้กินข้าวเที่ยงโอ้ทีมงานเพิ่นก็มีหลาย ท่านี้เพิ่นก็เตรียมอาหารไว้ ปั้นงานบุญเลยเนาะลุง เออ ต้องว่าถ่ายทำแบบนี้จังหูเอองานบุญใหญ่เลยแล้วนี่ฉลองเลยเพิ่นได้หวานหวานเลยวันนี้ น้ำหนักคักอยู่ดอกฟ้า ใบก็งาม หัวก็ได้เนาะ
ถังเลยอาจารย์ได้ติมไหมถัง
โอ้ยบ่ยากบ่ยากค่ะ ขอบคุณหลายๆ ดีดีดีปีนี้ค่ะ พูนรถเพิ่นมาเตรียมการเอาคืนละเวนบ่พูน โอ้ยรถเฒ่าแก่มาแล้วเด้อค่ะ
แกอยู่เนี่ย
เออเฒ่าแก่อย่างของเรา โอ้ยดีใจสองอ้าวเฒ่าแก่นะคะ วันนี้เฒ่าแก่นะคะ วันนี้เป็นเฒ่าแก่นะคะพระเอกนะคะ อ๋อเป็นคนคนเพิ่นว่าเฒ่าแก่ยุ่งกำลังมานะคะ อ่าเฒ่าแก่ยุ่งกำลังมา เป็นพระเอกอ่ามามามาอันนี้ก็เฒ่าแก่เด้อค่ะเฒ่าแก่เป็นจังไดอันรับซื้อหอมแม่นบ่คะ
ก็
รับรับซื้อหอมเนาะ
รับอยู่ครับก็เพิ่นขายให้ครับเกินห้าโลได้ผม
โอ้
<laughs> ผมสิบ่มีบ่อนห้อยนะ
ย โอ้ ยน่าสู อันนี้ก็เพื่อนเด้อค่ะ เพื่อน เพื่อนข่อยอี